สวัสดีค่ะแอลลี่-อชิรญานิติพลนะคะ
ช่วยอัปเดตผลงาน
ค่ะ ช่วงนี้ผลงานก็กำลังจะมีเพลงใหม่ค่ะ เพลงผ้าเช็ดหน้านะคะ จากเพลงพี่โบพี่จอยส์ก็เอามาทำใหม่เป็นเวอร์ชั่นของแอลลี่ค่ะ
รู้สึกยังไงอะคะเพลงใหม่ตอนนี้
หนูตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วหนูก็ฟังเพลงพี่เขาแล้วก็เป็นเพลงที่มันมากๆเลยค่ะ ก็เลยดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
เราได้ข่าวว่าจะมี showcase ด้วยเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
ใช่ค่ะ มี showcase วันที่สองวันที่สองใช่ไหมวันที่สองค่ะ ก็ถ้าใครมาได้ก็มาเจอกันนะคะ ก็หนูก็ซ้อมอยู่ค่ะตอนนี้
มี spoil อะไรไหม
spoil เหรอคะท่าเต้น อืมท่าเต้นทั้งเพลงเลยค่ะ
ถ้าเป็นทั้งเพลง
ใช่ค่ะ ก็สามารถเอาไปแกะท่าลองเต้นกันดูได้ค่ะ
ซ้อมเหนื่อยไหมคะ
อืม ก็เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ
ช่วงนี้
แต่ว่าก็ตื่นเต้นมากกว่าค่ะ เพราะว่าจะได้โชว์ให้ทุกคนดูแล้ว ก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
แล้วคริสต์มาสปีใหม่นี้มี plan จะไปเที่ยวหรือว่าอะไรยังไงไหม
โอ้เอ่อคริสต์มาสอาจจะอยู่กับครอบครัวค่ะ อยู่กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปีใหม่ก็น่าจะอยู่บ้านเขาน์ดาวน์ที่บ้านค่ะ
แล้วก็ตอนนี้แบบเอ่อผลงานเพลงเนี่ยประสบความสำเร็จมากแล้วอยากรู้ว่าแบบมี plan จะทำงานใน way อื่นไหมคะอย่างเช่นแบบงานละครอะไรอย่างนี้
ก็ยังไม่แน่ใจว่ามี plan หรือเปล่า แต่ว่าก็อยากลองดูมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหนูก็เคยได้ลองเล่นหนังไปแล้วรอบนึงน้องพี่ที่รักค่ะ แล้วก็อยากจะลองลองอีกมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นการแบบถ่ายทอด character หลายๆ character ของเราออกมาในหลายๆ way ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดต่อก็ติดต่อมาได้นะคะ <laughs> ค่ะ
ค่ะสุดท้ายก็เดี๋ยวฝากอะไรถึงปีใหม่เกี่ยวกับแฟน
ได้ค่ะ ก็สวัสดีปีใหม่แฟนๆ ทุกๆ คนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ปีใหม่ไปไหนก็ระวังกันด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนขับรถดีๆ ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานแอลลี่ในอนาคตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ